สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp หน้า mix นะครับNPE นะครับ LDA นะ LD นะครับ A100 นะครับผมนะตัวนี้ขนาดตัวเครื่อง 2U นะครับ สภาพ 98%คือสวยงามมากนะครับ เนียนๆนะครับ เครื่องนี้นะ ฝุ่นก็ยังไม่ได้เป่านะ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 3,000 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 3,000 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟฟ้าได้ใช้ไฟแบต 12 โวลต์ได้นะครับผมนะ เหมาะสำหรับทำเสียงตามสายเล็กๆ เหมาะสำหรับการประชาสัมพันธ์ในอาคารในศาลานะครับ ในหอประชุมน้ำหนักไม่หนักมาก สามารถยกได้กล่องหนา body หนาแล้วก็ยาวนะครับผมนะ มีพัดลม 1 ตัวนะครับ ดูด้านหลังครับผมดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ต่อทำเสียงตามสาย อันนี้ก็ต่อลำโพงธรรมดานะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นขั้วดำแดงที่ใช้ต่อไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับ AC มีสายไฟสายไฟยังสวยๆครับนี่ นะครับ ยังใหม่ๆเลยสภาพใหม่มากนะครับ ของมือแรกก็ประมาณ 6,000 บาทเลยนะครับ มือแรก 6,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เนียนๆนะครับ เนียนๆนะครับ มีตำหนิตรงนี้แหละนะครับ ผมสภาพเครื่องคือสวยงามนะครับ ผมนะ อะไหล่เกรดดี volume ใช้งานได้ปกตินะครับ จะขับลำโพงก็ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ ถ้าจะขับ horn ก็กดเข้าไป มันจะลดเสียงเบสนะครับ มันจะลดเสียงเบสไฟ VU วิ่งแนวนอนสวยๆนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในก็สวยๆนะครับนี่นะครับ ข้างในใหม่ ๆเลยนะครับ ดูนะใหม่นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้หม้อแปลงนะครับ ส่วนอันนี้หม้อลายนะครับทรานซิสเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงดีแน่นอน NPE พัดลมนะครับใหม่ๆดูฝุ่นไม่มีเลยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมนะ สวยงามเลยทีเดียวเครื่องนี้นะครับ ผม 3,000 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ผมนะ ถ้าไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 080 นะครับ 009 1699 นะครับหรือจะ add ไลน์จากเบอร์โทรหรือจะ add จาก ID ก็ได้นะครับไลน์มี2ไลน์นะครับสะดวกอันไหนก็ add อันนั้นมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 3,000ถ้วนนะครับ 3,000 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับปลายทางขอโจ๊ะๆไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับโอ้นะครับส่งปลายทางลูกค้าไม่รับของเลยนะครับ ผมนะสามารถใช้ไมค์ได้ 4 ตัวนะครับ ผมนะแล้วก็เป็น สัญญาณ CD AUX นะครับก็ได้ 2 ช่องนะครับ ผมนะปรับแหลมเบสนะครับพูดไมค์ก็ไม่ค่อยหอนนะครับ ตัวนี้มันเสียงดี pre มันเสียงดีจริง ๆ นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับโอ้สวยงามมาฟังเสียงกันครับ ผมให้ฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับ ผมนะพอได้เป็นน้ำจิ้ม นะครับ เสียงก็ประมาณนี้ อันนี้เสียง horn กดออกเป็นเสียงลำโพงครับ เหมาะสำหรับท่านไหนที่จะเอาไปเก็บไว้หาเสียงนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ก็ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้อิ่มๆนะครับ ขับ horn สัก 2 ตัวนะครับนะแจ่มๆเลยนะครับ หา horn แจ่มๆมาใส่สัก 2 ตัวเนี่ยโอ้ยแบบสุดยอดนะครับผมมันจะดังส่งกว่าพวก power รถยนต์นะครับผมนะตัวนี้นะเสียงดังส่งนะครับ ใช้ไมค์ได้ด้วยนะ ระบบ pre นี่ผมว่าดีมากนะครับLDA ตระกูล NPE นี่ครับ LDA ผมว่าถ้าใช้งานไมค์งานพูดคือเสียงดีมากนะครับผมมันปรับ control ง่ายครับไม่ค่อยหอนไม่ค่อยหวีดนะครับผม เปิดอะไรก็เพราะนะครับ เปิดอะไรก็ม่วนนะครับ ย้ำว่าใช้ไฟ AC ได้ใช้ไฟ DC 12 โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 3,000ถ้วนรวมส่งนะครับ เพราะว่าของมือแรกก็เกือบ 6,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนะแพงเพราะอะไรช่างเอ็กแพงเพราะว่ากล่องมันหนาเด้นะครับ กล่องมันหนานะครับ แพงเพราะว่ามี pre นะครับนะ ลูกค้าก็จะชอบถามว่าทำไมมันแพงจังเลยแพงเพราะอะไรนะครับ แพงเพราะนี่แหละนะครับผมนะแพงเพราะตัวกล่องมันหนานะครับ ถ้าเป็น power amp ประกอบราคาถูกๆ เพื่อนๆไปดูก็ได้นะครับ กล่องมันจะบางนะครับผมนะ อันนี้มี pre มีหน้า mix มีปรับได้ด้วยนะครับ control เสียงได้ด้วยนะครับผมนะ และอีกอย่างแพงเพราะอะไรช่างเอ็กแพงเพราะภาษีนะครับผมนะ เพราะว่าส่วนมากแอมบริษัทมันจะแพงเพราะภาษี แต่ถ้าเป็นแอมประกอบส่วนมากไม่ค่อยได้เสียภาษีกันนะครับผมนะ